มืออื่นเราบอกว่าเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดจริงวันที่ สิบสอง มิถุนายนครับพี่น้องเกิดจริงวันที่ สิบสอง มิถุนายนแต่ว่าจัดก่อนล่วงหน้าเป็นวันที่ เก้า วันพรุ่งนี้นะครับผมกับ Happy Birthday วันเกิดวันคล้ายวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือการจัดรังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นทีมงานสีม่วงทางเข้างานเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมเป็นม่วงดำนะครับ เดี๋ยวกลางคืนจะเปิดไฟระยะนะครับเปิดไฟย้อยย้อยลงมากาแล็กซี่เปิดลงมานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าพรุ่งนี้แขกมาเยอะมาก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงก็มาร่วมกันสนุกร่วมกันอวยพรแล้วก็ร่วมปาร์ตี้กันพรุ่งนี้กลางคืนนะครับผมเดินทางกันเข้ามากันแบบเยอะแยะมากมาย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแต่วันเกิดปีที่สองปีนี้จัดใหญ่มากนะครับผมอยากให้ เอฟ ซี รอติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศในกลุ่มปิดของนะครับผมเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับใครอยากซื้อบัตรก็ที่เพจค่ายเพลงเลยนะครับผม ดูสิปลาหมึกมากับคุณนี่ พรุ่งนี้ก็จะมีประดับตกแต่งเรื่อยๆนะครับ
ที่ปล่อยลงอยู่
เข้าทางนี้นะครับ ทางเข้างานเราแท้แทน จึ๊กนี่ครับทางเข้างานเราครับ ครับผมมาเตรียมความพร้อมนะครับผมกับงานปาร์ตี้ Happy Birthday นะครับผมกับแขกรับเชิญนะครับผมสุดพิเศษมากมายนะครับผมแขกเหรื่อในงาน เอฟ ซี นะครับผมแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆผู้ใหญ่ในวงการก็จะมางานในค่ำคืนของพรุ่งนี้นะครับผมเรามีกลุ่มปิดให้ดูด้วยอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับผมเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท อี พี สี่สิบแปดนะครับผม เอช บี ดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศของการเตรียมงานเพราะว่า ธีมงานของพวกนี้คือเป็นตรีมสีม่วง ตรีมสีม่วงนะจ๊ะมาจ้ะ อันนี้เป็นพรมพรมสีม่วงนะครับผมก็จะมีโซน วี ไอ พี หรือคือโซนของทางศิลปินนะครับผมเป็นเราจะใช้คำว่าโซนทางศิลปินนักแสดงนักแสดงนักร้องนะครับผมฝั่งนี้อันนี้จะเป็นฝั่งของทีมงานฝั่งของทีมงานฝั่งของศิลปิน เอฟ ซี บางท่านที่แบบว่าเออมาด้วยนะครับผมทางเข้าทางนี้เราจะเข้าตรงนี้นะครับผมเดินเข้าตรงนี้มานะครับตรงนี้มากนะครับอาจจะเป็นทางถ่ายรูปเป็นหมองถ่ายรูป backdrop ยังไม่เสร็จนะอันนี้แค่บอกว่ากำลังช่วงประดับตกแต่งกำลังตกแต่งสถานที่อยู่พี่น้องนะครับผมซึ่งก็ไปตกแต่งเรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าเพราะพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานประมาณหกโมงเย็น ลงทะเบียนสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับผมนี่เลยข้างหลังก็จะเป็น Happy Birthday ตรงนี้อุ้ยสวยมากนะครับมันจะโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะกลมฝั่งนี้เป็นโต๊ะกลมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอฟ ซี มาก็จะเป็นทานอาหารห้องนี้พรุ่งนี้มาอันนี้เป็นห้องทานอาหารแล้วก็เป็นที่นั่งด้วยพรุ่งนี้บอกเลยว่าการแสดงของเราเยอะมากนะครับผมทั้งหนุ่มๆฟินคลับมายกมาทั้งร้านเลยเหมาฟอร์มให้ เอฟ ซี ได้พากันแบบโจ๊กกันและพี่น้องนะครับอันนี้เป็นเวทีที่ตกแต่งไปแล้วประมาณนี้นะครับก็จะมีวงดนตรีวงดนตรีพรุ่งนี้มาจากวงอะไรนะพรุ่งนี้วงอะไรวงหลังมอวงชื่อดังของขอนแก่นเลยนะครับวงหลังมอเล่นเล่นช่วงแรกแล้วก็เล่นช่วงดึก night party อีกเล่นวงเดียวลากยาวเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เวทีสวยจังใครมาถ่ายรูปก็ขึ้นนะนี่ เหมือนงานเปิดตัวสินค้า อะไรสักอย่างไหมเออน้องเบนเป็นมันอยู่นี่เบนมาแพลนอยู่นี่เปิดเลนมาให้เขาดูดิบรรยากาศเราจะกว้างมากนะครับงานเราจะกว้างมากจริงๆเอ๊ะเรารองรับบุคลากรแขกมาเที่ยวมาสนุกมาจอยวันเกิดพรุ่งนี้ประมาณ สามร้อยชีวิตประมาณสามร้อยคนเพราะโต๊ะละโต๊ะหนึ่งมันสิบเนาะใช่ไหม สิบโต๊ะก็ร้อยหนึ่งอ่ะใช่ไหมยี่สิบก็สองร้อยสามสิบก็สามร้อยนะครับมันเกินสามสิบแล้วนี่อยู่นี่นะแล้วโต๊ะข้างในอีกโต๊ะแดงอีกเสริมนะครับผม พรุ่งนี้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ
แอมลีโอครับ
เมาหรือยังเมาหรือยังเมาหรือยัง โยโตเกียวมิวสิคสวัสดีค่ะ เอาไม่ต้องถามอะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาเราไม่ได้รับอะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขอก็ไม่ได้นับอะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอะคืนนี้จัดไปยาวๆไม่ยังไม่เมากันเรามาโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋แมนบอยย้าย อะโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋แมนบอยย้าย อ้าวก็แม่ต้องแข่เพื่อแล้วแต่จะแก่เรื่องว่าไงนะคะคนดีช่วยพูดอีกทีที่ฟังไม่รู้เรื่องแน่จริงแล้วก็ออกมาเด้งวันนี้หนูไม่ได้มาเล่นๆจะเป็นเกย์หรือเป็นชะนีวันนี้สามัคคีพร้อมแล้วไปโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเกย์แมนบอยย้าย อะโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเกย์แมนบอยย้าย
แม่นว่าเอาเด้อเป็นอย่างน้องเบิ่งบ่ออกแม่นซับหาหลอกปากใส่ให้มาคะแนนเบิ่งอากะหูบ่สู้ยางหาเลี้ยวบัดยางเป็นตาสาออกมาซอนออนแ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 อนที่เรียกว่าแม่นหลังไส้เต็มโตว่าแม่นหลังไส้เต็มโตจนในห้องโหรอตายมึงแท้สิคุณแม่ตัดสินใจทางปัดเถื่อย่ำห้องห้วยห้องแต่คุณแม่เกิดความผิดใจจะบ่พอย้ายข่อยขอทำแน่ทำแน่ข่อยขอทำแน่
เอาไม่ต้องกักอะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาเราไม่ได้รับอะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขอก็ไม่ได้นับอะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอะคืนนี้จัดไปยาวๆที่ยังไม่พอกันเรามาโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋แมนบอยย้าย อะโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋แมนบอยย้ายขอบคุณนะคะ
โอ้ โห ละน้อ ฮักโอ้โอ้โอ้ โอ้ฮักโอ้ฮักโอ้ฮักโอ้
ฟาดแน่หน้าเวที
หน้าเวทีหนูฟาดแน่ให้รู้ว่าใครเป็นใครเพราะอยู่ตรงนี้หนูคงไม่พลาดแน่ ฟาดแน่หน้าเวทีหนูฟาดแน่ขอร้องไว้เล่นกับระบบเดี๋ยวมันจะจบไม่สวยนะแม่
เอาไม่ต้องทักอะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาเราไม่ได้รับอะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขวดก็ไม่ได้นับอะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอะคืนนี้จัดไปยาวๆพยายามไม่เบากันเรามาโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอย้าย อะโยกโยกโยกแล้วก็ย้ายเยวจากทางขวาไปทางซ้ายและเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยา
เย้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 
ขอบคุณค่ะ